อร่อย อร่อย อืม อุ้ยใหญ่มาก
เบ้อเร่อเลย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้เราพาสวออกนอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูการชนวัวกันนั่นเองนะคะ การชนวัวที่ตุรกีนะคะ ก็เป็นประเพณีหนึ่งในประเทศตุรกีเลยนะคะ ยังไม่เคยพาทุกคนมาก็พากันมาเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ติดตามชมนะคะ ว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ เอาเร็วเร็ว
บอกคุณยายแน่นนะ
โอ้ ไปดูวัวเลย อะไรวัว
อันนี้เหรอ
แม่อยู่บนหลังยายแม่บอกเหนื่อย
แม่เหนื่อยแล้ว คุณแม่เอาดีๆนะ ไม่ถ้าทิมทั้งยายทั้งหลานเลยนะ ค่ะการแข่งวัวนะคะก็ ชาวบ้านแถวนี้ก็เอารถหกล้อกันมา แล้วก็จอดเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่บนรถแล้วก็รับชม แบบเหมือนเป็นสเตเดียมเลยนะคะ แต่เป็นรถหกล้อค่ะ อันนี้ก็คือ วัวนะคะเขาก็จะคัดขนาดนะคะ ให้วัวมีขนาดไซส์พอๆกันนะคะ แล้วก็เอามาชนกันค่ะ วัวเนี่ยเขาก็จะเอาเขาเอาหัวชนกันนะคะ ชนกันจนกว่าอีกวัวอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะแบบถอยนะคะ ถึง คิวนะคะเขาก็จะเอาวัวมาผูกไว้ข้างๆสนามก่อนนะคะ ถึงคิวแล้วเขาก็จะปล่อยวัวไปแบบนี้ค่ะ วัวตัวผู้เนี่ยมันก็จะคึกนะคะ แล้วก็แสดงท่าทางแบบนี้พร้อมที่จะชน แล้ววัวพวกนี้นะคะ เอาไว้ชนอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่ได้เอาไปทำเป็นวัวเนื้อหรือวัว เขาจะทำการฝึกวัวเพื่อมาชนโดยเฉพาะเลย แล้วก็จะนำวัวของตัวเองเนี่ยไปตระเวน ในภูมิภาคต่างๆ เพื่อจะได้รับรางวัลมาเป็นเงินนะคะ แล้วก็ถ้วยรางวัลค่ะ
Mutlu Altıntaş da sahaya girmiştir.
อ้าว
Mogali. Kamil Çamlıbel'in mazotla bir kenarda koyuverin. Kamil Çamlıbel'in mazot İstanbul'dan Özgür adına güreşecektir.
นู่นก็อีกตัว
Muhtarım Ömer
ไปรับอวยยศอวยยศ
Bekleniyorsun. Sayın Muhtarım.
Merhum Durmuş Akçam adına.
ให้ติ๊บให้ติ๊บ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกไงคะ รู้สึกไง
Amazing มากค่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
อ๋อไม่เคยเห็น
วัวไม่เหมือนเมืองไทยใช่ไหมคะ
ส่วนมากจะเคยเห็นแต่ไอ้เนี่ยควายไง
อ๋อ
ไม่เคยเห็นงัวเดี๋ยวเคยดูมาก่อนด้วย
แล้ววัวที่นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ <laughs> เนื้อแบบโอ้ยเป็นกล้ามเลยอะ
ตัวสีน้ำตาลนะยังมันเหมือนไม่มีแรงไหวอ้วนพุงย้อย
โอ้
ไม่แต่มันมองทำไมงัวมันอะไรดูเป็นระเบียบเกือบพาแป๊บปั๊บก็จบ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะต่อไปนะคะเราจะพาทุกคนไปที่เทศกาลโยรุกนะคะ หรือว่าเทศกาลคนเร่ร่อนของภูมิภาคเอเจียนนะคะ ตั้งแต่เฟิร์นอยู่ตุรกีมา 15 ปีเนี่ยก็ไม่เคยได้ไปเลยนะคะ เป็นครั้งแรกเช่นกันค่ะ ก็จะพาสวไปเที่ยวกันนะคะ Where is here?
Huh? This is a high mountain. The where the
อะไร โยรุก
yes stay.
คืออะไร
So we go now.
เขาเรียกว่าโยรุกก็คือ
Beş.
คนที่เขาเป็นเร่ร่อนนะคะ ไปเรื่อยๆ
อ๋อพวกยิปซี
ไม่ใช่ยิปซีค่ะ แต่ว่าเขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ แล้วเขาก็จะย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆไปเดี๋ยวเราไปทางนู้นกัน ค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่า ครืนมาเลยอ่ะ มีเทศกาลตรงนู้นค่ะ ไม่เคยมาเหมือนกัน หนาวมาก มันอยู่บนเขาสูงนะคะ ปาท่องโก๋ตุรกีแจกฟรี มันคือปาท่องโก๋ชนิดหนึ่ง
อ๋อเหรอ
โอ้ย พายุ ฟรีค่ะ ฟรี
เราทานได้
ใช่ค่ะ ต่อคิวแล้วก็ตาหนาวอ่ะ หนาว เอ๊ะใครหนาวเข้าไป เขายังชั่ว <laughs> หนาวมากเลย ใครหนาวนู่นเชิญทางนู้นนะคะ
Oy. Oye.
ทอดไงทอด ทอดกรอบ ทอดกรอบ
You like?
อร่อยอร่อย มีแบบว่าไม่เคลือบกับเคลือบ อันนั้นเคลือบน้ำเชื่อม อันนู้นไม่เคลือบ หวานหวานไปเลยจ้า
จัดไป
ถ้าเอาแบบไม่เชื่อมก็ข้าง
ยังไงอ่ะ
ๆเป็นไงคุณยาย
คุณพ่อชิมไหม
อืม โอ้พระเจ้า โอ้
Bak bu house. Yörük house.
เป็นเทศกาลโยรุคนชนเผ่าเหมือนคล้ายๆชนเผ่าแบบโบราณของตุรกี
Yuvaların mutlu, aşın ekmeğin tatlı, şehirleriniz 40 katlı,
นี่ไง
gönülden
มีขี่อูฐด้วยใครอยากขี่
Yürüttüm, duayla büyüttüm. Yavrum, köyün içinde ne kadar havadis varsa
คะ
ที่มีคนตุรกีคนหนึ่งเดินมา เขาบอกเขาว่า เขาชี้ๆแล้วเขาก็บอกว่าตุรกีรกมากแปลว่าอะไรคะ
ตุรกีลกมากก็คือลกมากก็คือเขาเรียกชื่อเนี้ยว่าลกมาก
อ๋อ
ลกมากของตุรกี อันนี้คือชุดโบราณของเขา เนี่ยเห็นไหมคะเขาถ่ายรูป ชุดดั้งเดิมของเขาอะค่ะ อันนี้จะเป็นโยรุของไอเดน ไม่เก็บค่ะถ่ายได้
หนึ่งสองสาม
น่ามีผู้หญิงด้วยเห็นไหม
Hocamının mahkemesinden bir tane
อ้าวมาเลยถ่ายรูปแล้ว
Tüylerini beliyor. Tüllü gelin çaşasını
คุณแม่ไปเต้นดิ
diyor.
อ่ะไป เออ ไปเลยน้ำมันไปเลยไปเลยไปเลย
Denizinin adım adım yolları, denizinin adım adım yolları, olan yolları. Açılıp sarıyor yarın kolları, aman kolları. Bülbül gibi şakır yarimin dilleri, olan dilleri. Dolan dallar kız bahçede salları, salları. Yere düşer şeker olur balları, aman balları. Yere düşer şeker olur
ไม่มีใครกล้าเลย
balları.
Kaynasın, eller kaynasın,
โอ้ฝนตกแล้ว
eller ne derse
คุณยายสู้ไม่ถอยนะคะโอ้โหเอาสเต็ปแบบโอ้
Benim oğlum Efe'dir, benim oğlum Efe'dir, kapını değmeler, haydi de değmeler, eller oynasın, eller, eller kaynasın, diller, eller ne derse desinler. Hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bana verilen süre bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum efendim. Şimdi
ไปค่ะไปต่อค่ะ
Önce Yaren'e, sonra Feyzi Önder'e.
นี่เดี๋ยวเราไปซื้อของที่ระลึกนะคะ เป็นผ้าคลุม 75ตกประมาณกับ100ค่ะ75ลีลา
ก็ไม่แพงนะ
ผืนไม่ถึง100อะค่ะ ผืนเล็กๆก็75
ผืนเล็กก็75ผืนใหญ่
150อันนี้มันจะเป็นข้างข้างมันจะขุยอย่างเงี้ยแต่อันนู้นมันจะเป็นคู่อะค่ะ มันจะสวยกว่า นี่ก็มีกระเป๋า แบบโยรุก
Bu çok güzel.
อันนี้เป็นน่าจะเป็นกระเป๋าขนแพะอะ เนี่ย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันบ้านที่บ้านเพื่อนของคุณลุงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปข้างในพาไปเก็บผลไม้กันนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะคะ คุณแม่หลับไปเนี่ย
ไปล้างร้านนอนตัก
Nurettin abi bak kimler geldi. Tanıştırayım.
Merhaba.
Ayşe, Ramazan'ın eşi.
Merhaba.
Biliyorsun. Ayşe'nin annesi, Nurettin abi. Ayşe'nin babası, veteriner. Veteriner. Ayşe'nin arkadaş, babalarının arkadaşı.
Merhaba. Merhaba.
Hanımefendi.
Memnun oldum.
Emekli polis. Emekli polis. Bayan albay. Yes, bayan albay.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi misiniz?
Siz iyisiniz.
İyi, çok şükür. แกเคยมาบ้านลุงสมัยก่อนนู้นเลย ไปค่ะ เดี๋ยวคุณลุงจะนำทางไปเก็บผลไม้กันนะคะ อันนี้พุทราจีน แต่ว่ามีต้นนูนค่ะ ลองชิมดู หวาน อร่อย หวาน
หวานหวานหวาน
อ่ะลูกโตๆอ่ะเนี่ยลูกอย่างเงี้ย แต่ว่าหนานะคะ
เออ มีหนามด้วยนี่หว่า
Buraya atın.
เดี๋ยวเรากินลูกเฉย
เป็นไง
เดี๋ยว
นี่มาทางนี้มาทางนี้ ช่วยกันเก็บแกบอกว่าไม่มีใครกิน
มัน
หนามหนาม เยอะมาก เขาบอกว่า คนแก่ไม่มีใครกินแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาขโมยให้เราเก็บไปเลย
สีแดงๆ
มีคนขโมยด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ลุงบอกอย่างนั้น อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
เก็บไม่ถูกเลยอ่ะ <laughs> คุณยายคุณยายสาแก่ใจ
เขียวก็หวานนะ
เพียบเลย ส้มโอก็มีนะส้มโอ ลุงเก็บหมดลูกเล็กลูกใหญ่ตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยเก็บตรงเนี้ย เนี่ยลูกพองๆ ระวังหนามนะคะ อุ้ย
Yeter. Şey gerek yok. Yok yok.
นี่ มันเยอะมากแล้วหวานมากเลยยังไม่ทันน้ำตาลแต่ก็หวานแล้ว เก็บไปกินไป ไอไปด้วย
ไอไปด้วยค่ะลงคอค่ะ รีบกินไปหน่อยโอ้ยอันนี้เป็นหนอนนะคะ
โปรตีน
โน โนโปรตีน ลูกสีน้ำตาลเฟิร์น
เยอะมาก ใครจะอม ระวังหนามติดนะ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ลูกนึง
อุ้ย ลูกใหญ่มาก อุ้ยน้ำนะ โอเค อุ้ยแต่มันเน่าเนี่ย มันเน่าด้านหนึ่ง ไม่อีกด้านหนึ่งน่าจะกินได้ อุ้ย นู่นนะข้างบน
เป่งอ่ะไหนอะมองไม่เห็น
Çok güzel.
Güzel değil mi?
Tadı.
Orada da hurma var.
มองไม่เห็นเนี่ย
Hurma. Burada dolaşacağız.
Tamam.
Hurma var.
Tamam.
เป่งเนี่ย
Bir de şurada da nar var. Nar.
Oo.
Narda bak.
Tamam.
Gördün narı.
Tamam.
โอเค
สาแก่ใจอีชอยทุกคนดูค่ะ มันเป็นพวงแบบอย่างนี้เลยอะแบบโอ้ย เก็บมันไหนก่อนนะทีนี้ อันนี้ได้แล้วเนี่ยหวานทั้งนั้นเลย กรอบมาก เป็นไงอร่อยไหมน้ำตาลอร่อยไหม ลูกน้ำตาลอร่อยไหมในมืออะ
อร่อย
หวานฮะ
หวานถ้าออกน้ำตาล
มันหวานหนอนหรือเปล่า
ไม่มีหนอนแล้วค่ะ
<laughs>
ลูกเขียวก็หวานนะ
ตอนนี้มา <laughs> นั่งพัก
İyi, good.
หนามพุทรามันต่ำ
Ha, hurna diken.
คุณนับดิแคนเนี่ย
Tabii.
โอ้
นั่นนะ เดี๋ยวไปแช่
Oraya da batmış.
ไม่รู้สึกใช่ไหม
นี่เลยนะ มันเป็นไตเลยนะ
Eyvah, tetanos.
ไหนดูสิ
นี่ไง
คุณแม่อย่าร้องนะ
Tetanos, tetanos.
อุ้ยมัน
คุณแม่อย่าร้องนะเดี๋ยวเขาตกใจ
มันบวม ไม่ได้
เอามือกดเอาไว้ค่ะ
Tetanos, tetanos.
อุ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้
โดนเส้นเลือด มันโดนเส้นเลือดพอดีมันเลยเขียว
Ambulans geliyor. 112. For you.
รถพยาบาลกำลังมา
มาแล้ว ambulance
I'm for you.
ambulance
For you.
อมหน่อย
Ay şey yalnız bu çıkmaz. Onu yıkayalım.
Çıkmazmış.
ถ้าเสื้ออย่างนี้ออกให้ออก
ไม่เป็นไร
ออก
โอเคเดี๋ยวกลับไปซัก
ถ้าอย่างนี้จับชักออก
ชิคาชิคา ต่อไปนะคะเรามาเก็บนี่ทับทิมบ้านนี้ลูกเบลเลอร์เลยบ้านเราลูกเล็ก
ใหญ่มากเลย แล้วเราจะเก็บยังไงที่เราจะรู้ว่าลูกไหนเก็บอุ้ยเนี่ยลูกใหญ่เก็บได้ไหมอย่างเงี้ย
ๆได้ค่ะ นั่นเก็บได้เลย
แต่ไม่ถึง
<laughs> เก็บไม่ถึง
แก
เออ
กิน
อุ้ยบ้านนี้ลูกใหญ่อะกลัวมันหักอะ
อ๋อ ลูกใหญ่นะ
อุ้ย
ถอยเลยไม่ได้อ่ะ
เอานี่กระชากลง แหมนึกถึงไอ้ไม้สอยที่บ้านเลย
เดี๋ยว
เฮ้ย
O hakikaten güzelmiş.
ไปyapalım.
Aa ağaca çıktı.
เร็วลูกบนลูกใหญ่
Tamam çok gitme.
ระวัง ระวัง โอ้เออลูกใหญ่นั่นน่ะโอ้
โอ
เบลอเลย
้ ว้า อันนี้เป็น หวานนะเป็นแบบหวานไม่ได้แบบเปรี้ยวนะคะ
สีแดงหรือสีขาว
ลูก สีขาว
โอ้ ลูกใหญ่ มากเลย
Koparabilirsen saplı kopar. Asılır yana.
Yeter.
โอ้ลูกใหญ่ดู
Yeter
เนี่ย
อุ้ยใหญ่
Yeter evet böyle.
นี่ลูกเบลอเลย
มาก อุ้ยเทียบกับหน้าหน่อยค่ะเทียบกับหน้าหน่อย <laughs> ใหญ่มาก โอ้ย
Gideceğiz. Oradan Ramazancığım 4 tanesini buraya bırakalım.
จริงๆมันอันเนี้ยได้แล้วแต่อันเนี้ยมันยังเขียวๆอยู่เลยแต่กินได้หมดละหวานหวาน มามัน <laughs> มา taste taste มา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  มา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  มาชิมค่ะ รสได้มันโรสแมรี่อะ biber ya เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บลูกพลับนะคะ โอ้สุกแล้ว
All you saw it, all is bird eat. Mostly, you see.
นี่ไง โอ้ นี่
โอ้
มันไม่มีคนกิน
แล้วทำไมเขาไม่ขายอ่ะ
คนแก่
ของไทยไม่เหลือ
<laughs> อยู่เมืองไทยไม่เหลือ โอ้นี่ก็คือ
Öyle götür Ramazan, tamam.
ผลลัพธ์
Hallederiz biz sonra. Öyle öyle.
ผลลัพธ์วันนี้นะคะเขาให้เรา เขากินไม่ทันนะคะเราก็เลยมาช่วยเขากินนะคะ มาค่ะเชิญค่ะเชิญตรงนี้เลยค่ะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
Albaya teşekkür ediyorum.
Uğrarım hadi. Sana balık getireceğim. Söz verdim komutana. Öyle mi? Tamam. Balık getireceğim.
Hadi görüşürüz. Çok teşekkür ederiz. Her şey için. Yine geliriz.
Gelin.
Size geliriz.
Memnun oldum. Görüşürüz.
Teşekkürler.
หน้าชนค่ะหน้าชน
Görüşemezsek hayırlı yolculuklar. Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Güle. Bekleriz tekrar.
Teşekkürler.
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 ขอบคุณค่ะ
Kapınka teşekkür ederim.
ค่ะไทยแลนด์จ้า